สวัสดีครับพี่น้องนะครับกะ คลิปนี้นะครับบ่าวม็อบจะมา เว้านะครับ ปัจจัยที่จะเฮ็ดให้ เลี้ยงวัวประสบความสำเร็จนะครับพี่น้อง แล้วก็ ต้องมีหยังแน่นะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป ผู้ใดสนใจครีมสูตรเขางัวนะพี่น้องขวดละ240บาทนะครับขวดหนึ่งเฮ็ดได้ประมาณ8โตฮอด10โตนะครับอายุที่เหมาะสมในการเฮ็ดกะ5มื้อบ่เกิน45มื้อนะครับคันเกิน45มื้อไปแล้วนะครับโคนเขามันสิเริ่มแข็งนะพี่น้อง มันสิเฮ็ด บ่ค่อยได้ผลนะครับ ยาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับพี่น้อง ขวดละ30มิลลิลิตรนะครับคาร์โบมอกพอออนนะพี่น้อง ขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนัก300กิโลนะครับ เทลาดหลังเลยนะครับยาที่ซึมเข้าผิวหนังไปเองนะครับพี่น้อง ข้อดีนะพี่น้องใส่ได้ถึงพยาธิภายนอกภายในนะครับเห็บเหากากเกลื้อนเหลือบไล่นะพี่น้อง พี่น้องบ่ต้องไปจับ ฉีดนะครับให้งัวตื่นนะครับให้งัวย่านเฮานะครับ แล้วก็บ่เจ็บนำนะพี่น้อง ประหยัดพร้อมนะพี่น้องขวดละ100บาทนะครับค่าส่ง50บาทเก็บปลายทางเพิ่ม50บาทนะครับ งัวควายเฮ็ดได้นะพี่น้องแพะแกะ แมวสุนัข นะครับใส่ได้นะครับ กะน้ำหนักแล้วก็แบ่งใส่เอานะครับ งัวท้องเฮ็ดได้บ่นะพี่น้องเฮ็ดได้นะครับงัวท้องอ่อนท้องแก่เฮ็ดได้นะพี่น้องคันอีก อาทิตย์หนึ่งสิคลอดก็เว้นไว้ก่อนนะครับให้คลอดก่อนค่อยเฮ็ดนะครับ เพราะว่ายาถ่ายพยาธิเนี่ยบ่ได้มีผลต่อระบบสืบพันธุ์บ่ได้เฮ็ดให้งัวแท้งนะครับสาเหตุที่ แท้งนะครับตอนฉีดยานะพี่น้องมันดิ้นนะครับ ดิ้นแห้งนะครับไปตำคอกตำไม้นะครับ กระโดดนะครับพี่น้องเฮ็ดให้งัวแท้งนะครับนั่นคือสาเหตุ ยาไล่แมลงนะพี่น้องแม็กเวลนะครับขวดละ100ซีซี วิธีการใส่กับยา CCC ผสมน้ำ1ลิตรนะครับฉีดพ่นตามตัวงัวบางๆนะพี่น้องแล้วก็ฉีดตามคอกนะครับพวกแมลงพวกไข่แมลงนะครับพี่น้อง ใส่ได้นะครับมันสิไปไล่นะครับคันไข่แมลงก็สิรีบไปเลยนะครับพี่น้อง ขวดละ200บาทนะครับเก็บปลายทาง250บาทต่อขวดนะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องอีกเทื่อนึงนะครับ กาปัจจัยแรกนะครับ อยากประสบความสำเร็จในการเลี้ยงงัวนะพี่น้อง บ่แม่นเงินนะครับบ่แม่นมีเงินอย่างเดียวนะพี่น้อง เงินบ่แม่นปัจจัยที่จะเฮ็ดให้ ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ อย่างแรกคือใจนะครับ ใจหรืออุดมการณ์นะครับ ใจมีใจที่มั่นคงนะครับ แน่วแน่นะครับ ที่อยากจะเลี้ยงนะครับพี่น้อง พอฮู้ว่าเจ้าของมีใจว่าอยากจะเลี้ยงแล้วจั่งไสก็สิเลี้ยงงัวนะครับ ต่อไปนะพี่น้องก็เริ่มศึกษานะครับ ศึกษาเกี่ยวกับงัว ศึกษาใจเจ้าของไปนำนะครับ คันคนบ่ทันมีพื้นฐานในการเลี้ยงนะครับ ให้ไป เลี้ยงซอยผู้อื่นก่อนนะครับ ไปลองเลี้ยงซอยผู้อื่นนะครับ ว่าเฮาสิไหวบ่นะครับ เพราะว่าคันไปเว้า ไปถามผู้อื่น ผู้อื่นเว้าก็ ฟังมาซื่อๆนะครับบ่ได้ลองเฮ็ด กับเจ้าของนะครับก็สิบ่รู้ว่ามันหนักมันเบาส่ำใด เจ้าของสิสู้ไหวบ่ไหวนะครับ เพราะว่าหนักเบาของแต่ละคนบ่คือกันนะครับพี่น้อง ความลำบากบางคน ตากแดด5นาทีก็ว่าบ่เอาแล้วนะครับ ความอดทนบ่คือกัน แต่บางคนตากได้10นาที20นาทีก็บ่เป็นหยังนะยังอยู่ได้นะครับ นั่นคือความอดทน ของแต่ละคนบ่คือกันนะครับ อยากให้ไปลองเบิ่งก่อนนะพี่น้องเอา แฮงเจ้าของเนี่ยไปแลกไปลองเบิ่งก่อนนะครับ ก่อนสิเอาเงินไปลงนะครับ เพราะว่าคันเอาเงินไปลงเลยแล้วมาเฮ็ดไปนำเนี่ยคันใจบ่สู้เนี่ยขาดทุนนะครับพี่น้อง ไปเริ่มเลี้ยงเบิ่งก่อนนะครับ กับคนที่เพิ่นเลี้ยงอาจจะไปเลี้ยง เบิดมื้อนำเพิ่นนะครับ หรือ ไปเบิ่งแหน่ว่าตั้งแต่ปล่อยออกคอกนะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อในการเลี้ยงงัว แล้วก็ไปจับไปบายซอยเพิ่นนะครับ แล้วเราสิได้คำตอบว่าสิไหวหรือบ่ไหวนะครับ คันไหวนะครับ ก็เริ่มศึกษา เกรดงัวแต่ละเกรดนะครับงัว ไทกี้ไทจีเปาะไทกลางไทใหญ่ งัวบราซิลลูกกระทบนะครับ ลูกผสมบราห์มันนะครับพี่น้องแล้วก็ พอแยกเกรดงัวออกเราก็สิรู้ราคางัวนะครับพี่น้องว่าเกรดนี้ราคาเท่าใดเท่าใด นะครับ แล้วไปเบิ่งลักษณะของตำหนินะครับตำหนิงัวนะครับ ตำหนิภายนอกของงัวนะครับ กะหางดอกนะครับพี่น้องเล็บยาวนะครับ ข้อขา บ่ตรงนะครับพี่น้อง ข้อขาสิงนะครับ ลำโตนะครับพี่น้องลำโตงามบ่งามนะครับ ท้ายนะครับหางสั้นหางยาวนะครับพี่น้องหลังหักบ่หัก ช่วงสุดบ่สุดนะครับกระดูกซี่โครงสุดบ่สุดนะครับ บางโตก็มี บ่ครบนะครับ บ่ครบ นะครับนับเบิ่งมันสิบ่เท่ากันนะครับแต่ว่า คันงัวอ้วนเนี่ยเราสิบ่เห็นนะครับเราสิเห็นแต่งัวผอมนะครับอันนี้ก็ให้ควรระวัง หน้าแด่นนะครับพี่น้อง หน้าแด่นกะ เลี้ยงดีบ่มันก็ดีนะครับพี่น้องแต่ว่าเวลาการซื้อการขายเนี่ยคนสิตำหนิเพื่อกดราคานะครับพี่น้องแต่คันเลี้ยงเป็นสายเนื้อ บ่มีปัญหานะครับตำหนิบ่มีปัญหานะครับว่าแต่เลี้ยงให้อ้วน นั่นคือสายเนื้อนะครับพี่น้อง ตำหนิภายนอกที่ควรระวังนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นตำหนิภายในนะครับที่ต้อง ระวังนะครับในการซื้อก็คือ1แท้งนะครับแท้งมานะครับ มดลูก มีปัญหาบ่นะครับพี่น้องเป็นสัตว์ซ่าบ่นะครับ แล้วก็มดลูกลีบบ่มดลูกเป็นพังผืดเป็น ไขมันบ่นะพี่น้องมดลูกแห้งบ่นะครับ ให้ลูกดีบ่ดีนะครับนี่คือ สิ่งที่ควรระวังนะครับเรื่องมดลูกเนี่ยเฮาสิเบิ่งจั่งใดนะพี่น้อง 1วิธีที่จะหลีกเลี่ยงได้นะครับแล้วก็โอกาสที่จะ เจอหน่อยอีหลีนะครับพี่น้อง ก็คือซื้อ1ให้ซื้องัว ที่บ่เคยมีลูกมาแล้วนะครับเป็นงัวสาวนะพี่น้อง ที่อายุ 13-14 เดือนหรือ7เดือน8เดือนยานมนะครับไปฮอด 13-14 เดือนนะครับ ขั้นไป2ปีกว่า3ปีนะครับ4ปีบ่ทันมีลูกนะครับอันนี้นี่อันตรายนะครับ บ่ควรซื้อนะครับพี่น้อง แต่ว่าคันเป็นพวกงัวบราห์มันนะครับบราห์มันมันก็17-18 เดือน หรือ2ปีก็บ่ทันได้ทับเที่ยนะครับแล้วแต่โตนะพี่น้อง อีกวิธีหนึ่งคันซื้อแม่ลูกนะครับ ซื้อแม่ลูกก็พยายามซื้อแม่ลูกที่ ลูกอายุบ่เกิน2เดือนนะครับพี่น้อง2เดือนลูกน้อยๆอยู่นะครับ เป็นหยังนะครับ คันลูก บ่เกิน2เดือนหรือลูกอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ย เฮาสิบ่เจองัวแท้งแน่นอนนะครับ แล้วก็สิบ่เจอซุม มดลูกบ่ดีนะครับผสมติดยากนะครับ มดลูกทะลักนะครับพี่น้อง เนี่ยโอกาสจะเจอแทบจะบ่มีนะครับ คันซื้องัวแม่ลูกแล้วลูกได้ 6-7 เดือนนะครับพี่น้องแล้วแม่ เขาบอกว่าแม่หัวแต่ผสมได้ผ่านรอบหรือหัวแต่ทับไป ได้2เดือนบ่ทันได้ตรวจท้องนะครับ ซื้อขายกันแบบบ่ประกันนะครับนั่นให้ควรระวังนะครับพี่น้อง น่าจะมีปัญหานะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ต่อไปนะครับ พอมีความรู้แล้วนะครับรู้ใจเจ้าของแล้ว ก็ไปศึกษาเรื่อง ระบบวางแผนนะครับ ว่าเราจะเลี้ยงแบบใดนะครับ เลี้ยงแบบเนื้อบ่นะครับ พี่น้องหรือเลี้ยงแบบสวยงามนะครับ สวยงามเราต้องหาตลาดนะครับ พี่น้องโปรโมทฟาร์มตลาดนะครับ การดูแลการจัดการจะ ละเอียดกว่างัวเนื้อนะครับพี่น้อง เราก็เริ่มนะครับ เริ่มจากหน่อยๆนะครับพี่น้อง เริ่มจากเทละโต2โตศึกษาเรียนรู้ไปนะครับ บ่แม่นว่ามีเงินอยู่คันผู้บ่มีประสบการณ์นะครับ มีเงินอยู่ล้านหนึ่งนะครับพี่น้อง ซื้องัวเลย 700,000 เฮ็ดคอกอีก 200,000 นะครับพี่น้อง ที่เหลือปลูกหญ้านะครับ อย่าลืมว่า3ปีส่วนสิได้ทุนคืนนะครับพี่น้อง ส่วนสิได้ทุนคืนนะครับส่วนสิได้ค่าเฮ็ดคอกคืนนะครับ ส่วนที่ได้ค่าแรงคืนนะครับ คัน3ปีแล้วใจออกก่อนเนี่ยขาดทุนแน่นอนนะครับพี่น้อง งัวนี่ขาดทุนแน่นอนแล้วก็คอกอีก คอกนี่บ่สามารถ ที่จะเฮ็ดเงินให้เราได้นะครับขายจั่งใดก็ขาดทุนนะพี่น้อง การจัดการนะครับเราก็ไปวางแผนว่าเราจะเลี้ยงแบบใดนะครับสายเนื้อ สายสวยงามนะครับคันไปสายเนื้อจั่งใดก็บ่ขาดทุนแน่นอนนะครับพี่น้องได้กำไรไว แล้วก็ไปเบิ่งระบบการจัดการคอกจะเลี้ยงแบบ คันพื้นที่น้อยนะครับ ปลูกคอก นะครับพอมีหลังคาหลบฝนแล้วก็มีพื้นที่ย่างเล่นจักหน่อยตัดหญ้าให้กินนะครับพี่น้อง หรือจะเฮ็ดแบบแปลงปล่อยนะครับอ้อมรั้วเป็น 3-4 แปลงนะครับปล่อยแปลงละ2อาทิตย์นะครับพอหญ้าเริ่มเบิดแล้วก็ย้ายไปอีกแปลงหนึ่งแปลงหนึ่งนะครับพี่น้องก็ดีคือกันนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่หลายๆ ต่อไปการตลาดนะครับพี่น้อง ตลาดงัวเนื้อนะพี่น้องขายใดก็ได้นะครับเอิ้นพ่อค้ามาเอาเลยนะครับ ราคาเนื้อนี่บ่หนีกันดอกนะครับพี่น้อง ไปขายตลาดนัดก็ได้นะครับหรือ เอิ้นคนมาขายก็ได้นะครับเอิ้นคนมาซื้อก็ได้นะครับแต่ว่าสวยงามนะครับพี่น้อง ตลาดจะแคบกว่านะครับ คนเล่นจะเล่นเป็น กลุ่มนะครับเฉพาะกลุ่มนะครับตลาดจะแคบนะครับ อันนี้ก็ต้องโปรโมทนะครับฟาร์มนะครับ แล้วก็ใส่ต้นทุนในการเลี้ยงนะครับ หลายกว่างัวเนื้อนะครับพี่น้องคัน เลี้ยงบ่อ้วนมันก็บ่งามนะครับงัวสวยงามนะครับ ต่อไปศึกษานะครับ เกี่ยวกับโรคการดูแลนะครับปากเท้าเปื่อยนะครับปีหนึ่งก็ควรได้เฮ็ด2เทื่อนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับ6เดือนเฮ็ดเทื่อหนึ่งนะครับ ลัมปีสกินนะครับพี่น้องก็ควรจะ เฮ็ดนะครับอย่างน้อยก็ปีละครั้ง นะครับคันให้ดีก็6เดือนเทื่อนะครับปีหนึ่งเฮ็ด2รอบ แล้วก็ไปศึกษาเรื่องการฉีดยานะครับ ต้องเป็นนะครับพี่น้อง ต้องเป็นคันอยากประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าหนึ่งบางโรคบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเฮา ฮู้นะเฮาจับฉีดเนี่ยแป๊บเดียวหายนะพี่น้องคันรอหมอซั่วสิมานะครับ เสียเวลานะครับ แล้วก็สอง ต้นทุนสูงนะครับหมอยาเฮาซื้อมาฉีดเอง นะครับ หมอมาฉีดกับเพิ่นก็บวกค่ารถไปอีกแล้วก็ค่าความรู้เพิ่นอีกนะครับพี่น้อง เบื้องต้นน่ะต้องเป็นนะครับแต่ว่าขั้นในหนักๆก็ เอิ้นหมอนะครับ ผสมเทียมหรือผสมจริงดีนะครับพี่น้อง ก็ดีคนละแบบนะครับผสมจริงผสมโตนะครับ คันมีแม่อยู่โต2โตมันก็บ่คุ้มนะครับส่วนที่ซื้อพ่อพันธุ์มา ผสมนะครับนอกจากจะซื้อมาแล้วหมู่บ้านนั้นนะมีงัวหลายแล้วก็ ทับของเจ้าของนำนะครับทับของผู้อื่นนำนะครับ งัวแม่เนี่ย2 ปีส่วนสิเป็นเงินนะครับส่วนสิตั้งท้อง9 เดือนนะครับ ส่วนสิเลี้ยงลูกใหญ่นะครับพี่น้อง เป็นปีส่วนสิได้ขายเป็นเงินนะครับแต่งัวผู้เนี่ย ได้เงินสู่มื้อสู่เดือนนะครับได้เงินสู่เดือนเดือนนึงนี่มีรายได้อยู่แล้วนะครับ มีงัวไทบ้านขึ้นชาวบ้านขึ้นก็แก่ไปทับนะครับ เดือนนึงได้ทับจัก 2-3 ตัวเนี่ยก็เป็นเงินแล้วนะพี่น้อง คันทับไป คันทับตัวละพันนะครับเดือนนึงได้ทับแค่5ตัวนะครับพี่น้อง10 เดือนก็50ตัวนะครับ12 เดือนนะครับก็60ตัวนะครับ ตัวละพันนะครับกับปีละ60,000นะครับ ดีกว่าเลี้ยงงัวแม่ตัวหนึ่งนะครับพี่น้องขายลูก นะครับเพราะมันได้เงินใส่เป็นรายเดือน แต่ข้อเสีย ก็คือการพัฒนามันจะบ่ก้าวกระโดดนะครับ เพราะว่าผสมเทียมเนี่ยเราเลือกพ่อดีๆใส่ได้เลย มันจะได้ตัวที่ดีกว่างามกว่าพัฒนาแบบ ได้ดีได้ไวกว่านะพี่น้องแล้วก็ชื่อเสียงมันก็ต่างกัน แต่ว่าข้อเสียมันก็มีนะครับพี่น้อง ส่วนสิผสมติดนะครับปัจจัยกันหลายปัจจัยนะครับน้ำเชื้อบ่แข็งแรงจับสัตว์บ่แม่นนะครับ หมอบ่เก่งนะครับบางเที่ยหมอเก่งน้ำเชื้อก็ บ่ดีจับสัตว์บ่แม่นหมอบางคนมากะ ผสมอย่างเดียวนะพี่น้องเพื่อที่จะเอาเงินบ่ได้สนใจว่าติดบ่ติดนะครับ บ่ติดก็โทรมาใหม่ก็ผสมใหม่ก็ได้เงินอีกนะครับแต่บางหมอเพิ่นก็จะ ก่อนจะ ตรวจเพิ่นก็จะคลำเบิ่งคอมดลูกก่อนนะครับคอมดลูกอ่อนคอมดลูกแข็งนะครับคอมดลูกลักษณะแบบใดนิ่มประมาณใดแข็งประมาณใดใครสิเหมาะ นะครับพี่น้อง แต่ ปัญหาก็คือนี่แหละครับการจับสัตว์นี่แหละครับพี่น้อง การผสมเทียมนะครับ นั่นก็คือปัจจัยหลายๆอย่างที่ต้องเรียนรู้นะครับพี่น้อง แล้วก็คอยศึกษาก่อนจะเลี้ยงนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะพี่น้อง ก็หวังว่าจะเป็นความรู้นะครับ อาจจะบ่น้อยก็หลายสำหรับมือใหม่นะพี่น้อง สำหรับคนที่กำลังศึกษาเลี้ยงงัวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ สวัสดีครับ